มีคำถาม
ค่ะ
มีอะไรที่ทำให้เราแก่ช้าหรืออ่อนกว่าวัยได้บ้าง
กินน้อยแก่ช้ากินมากแก่ไวไงคะ
ยังไงอ่ะ
ทุกอย่างที่เราเรียกมันว่าอาหาร แต่บางอย่างที่เรากินเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายเลยนะ
อืม
เช่นพวกของทอดของมันครีมเทียมมาการีนอาหารแปรรูปต่างๆ กินเข้ามาจะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบในเซลล์ในร่างกาย และกระบวนการนี้แหละทำให้เกิดหลอดเลือดแข็งตัวหลอดเลือดไม่ยืดหยุ่น และทำให้เราเนี่ยแก่
อืม
การที่คุณกินจุกจิกทั้งวันเลย มันจะทำให้ร่างกายคุณน่ะไม่ได้พักผ่อนเลย ระบบย่อยอาหารคุณไม่ได้พักผ่อน ตับไม่ได้พักผ่อน ตับอ่อนไม่ได้พักผ่อน มันก็ทำให้แก่ไง ลองนึกถึงเครื่องจักรที่ทำงานตลอดไม่ได้ maintenance เลย ไม่ได้หยอดน้ำมันเลย ร่างกายแล้วก็เช่นเดียวกัน เขาควรที่จะได้รับการพักผ่อน
อืม
การกินอาหารเข้ามาเกิดการแปลสารอาหารให้เป็นพลังงาน ตรงนี้มันก็จะมีอนุมูลอิสระเล็กๆเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณกินอาหารเยอะมากๆ ร่างกายคุณก็จะจัดการกับตรงนี้ไม่ได้ และจะทำให้คุณเนี่ยยิ่งแก่เซลล์ยิ่งเสื่อมหน้ายิ่งเหี่ยว กินน้อยแก่ช้า กินแบบ IF ค่ะ Intermittent Fasting การที่เราเนี่ยมีการอดอาหารบ้าง จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไปดึงพลังงานสำรองที่เก็บเอาไว้ในรูปแบบไขมันเอามาใช้ พอเราเอาไขมันมาใช้นะคะ เซลล์เราก็จะเด็กลงนะคะ หน้าเราก็จะเด็กลง แล้วก็มันจะช่วยลดภาวะไขมันพอกตับไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ค่า lipid profile ที่ดีขึ้นนะคะ พวก แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลก็จะลดลงด้วยนะคะ ใครเป็นเบาหวานควรทำนะคะในกระบวนการที่เรามีการอดอาหารเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดการซ่อมแซมเซลล์ด้วยนะคะ
มารู้จักการทำ IF กันครับ Intermittent Fasting หรือการอดอาหารเป็นช่วงๆ เป็นวิธีลดน้ำหนักที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งการลดน้ำหนักแบบ IF เป็นการกำหนดช่วงเวลาในการอดอาหาร และรับประทานอาหาร โดยไม่ได้เน้นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริโภคอาหาร แต่การกำหนดเวลาในการรับประทานอาหารจะทำให้ลดปริมาณการกินอาหาร และลดพลังงานจากอาหารที่ได้รับ และในช่วงเวลาที่อดอาหาร ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินลดลง ส่งผลให้การเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดไปเป็นไขมันลดลง ทำให้การกักเก็บไขมันใต้ผิวหนังและน้ำหนักลดลง และช่วงที่ระดับอินซูลินลดลง ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนและนอร์อีฟิลินเพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งฮอร์โมนดังกล่าวจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันและเพิ่มการเผาผลาญพลังงานให้สูงขึ้น โดยไม่ทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงเหมือนการอดอาหารอย่างต่อเนื่อง รูปแบบ IF นั้นมีหลากหลาย แต่ที่นิยมทำกันมากได้แก่ หนึ่ง IF สิบหกทับแปด การกินอาหารในช่วงเวลา แปด ชั่วโมง และอดอาหารในช่วงเวลา สิบหก ชั่วโมง โดยเป็นสูตรที่แนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มทำ IF เพราะทำได้ง่าย ทำได้ต่อเนื่อง และไม่กระทบการใช้ชีวิตประจำวันมากจนเกินไป สอง แบบ Fast Five เป็นการกินอาหารเพียง ห้า ชั่วโมง และอดอาหาร สิบเก้า ชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง สาม แบบ Eat Stop Eat คือ อดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนวันที่ไม่อดก็กินได้ตามปกติ แต่ต้องกินอย่างเหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย สี่ แบบ ห้าต่อสอง คือการกินอาหารตามปกติ ห้า วัน และกินอาหารแบบ fasting สอง วัน ซึ่งเลือกทำติดกัน สอง วัน หรือห่างกันก็ได้ วิธีนี้ไม่ใช่การอดอาหารทั้งวัน แต่เป็นการลดปริมาณอาหารให้น้อยลงแทน เช่น ผู้ชายสามารถกินได้ หกร้อย แคลอรี่ ส่วนผู้หญิงกินได้ ห้าร้อย แคลอรี่ หรือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของแคลอรี่ที่ได้รับต่อวัน ห้า แบบ Alternate Day Fasting เป็นการอดอาหารแบบวันเว้นวัน ซึ่งจัดว่าเป็นวิธีค่อนข้างหักโหม เพราะต้องอดอาหารหนึ่งวัน กินอาหารหนึ่งวัน แล้วกลับมาอดอีกหนึ่งวัน แต่ทั้งนี้ก็เหมือนกับ IF สูตร ห้าต่อสอง เพราะในวันที่ฟาสต์เราสามารถกินอาหารแคลอรี่ต่ำได้ แต่ต้องกินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประโยชน์จากการทำ IF เมื่อน้ำหนักลดลง ปริมาณไขมันในร่างกายลดลง จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังแบบไม่ติดต่อต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน ไขมันสูง ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ดียิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ มีผลการวิจัยพบว่าการทำ IF ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ มีงานวิจัยหลายชิ้น แสดงให้เห็นว่าการอดอาหารมีแนวโน้มทำให้ชีวิตยืนยาวขึ้น โดย IF จะกระตุ้นการกลืนกินตัวเองของเซลล์ ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยให้เกิดการซ่อมแซมระดับเซลล์ โดยปกติเซลล์ในร่างกายมีการสร้างใหม่และตายไปตลอดเวลา เมื่อเกิดการกลืนกินตัวเองของเซลล์ จะมีการสร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงมาแทนเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพไป แต่อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่า IF จะเป็นวิธีที่เหมาะกับทุกคน ด้วยสภาพร่างกายของแต่ละคนที่มีการตอบสนองไม่เหมือนกัน จึงเกิดผลลัพธ์ได้มากมายกับสุขภาพ ควรศึกษาข้อมูลและเช็คสภาพร่างกายของตนเองก่อน ระหว่างและหลังการทำ IF นอกจากนี้ควรปรึกษาและอยู่ภายใต้การดูแลจากแพทย์ที่มีความชำนาญ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ เพื่อช่วยวางแผนโภชนาการสำหรับการทำ IF ให้ถูกต้องในระยะเวลาที่เหมาะสม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ